บทที่ 2 แต่เด็กซื่อไว้ บทนี้มีสาระ มั่นสัจจะ ซื่อตรงไว้ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ คนรักใคร่และเชื่อถือ คำมีตัวสะกดที่กำหนดในหนังสือ เสียงสระหมั่นฝึกปรือรูปนั้นหรือแปลกเปลี่ยนไป ชามาหน้าตาน่ารัก ชอบไว้ผมหางม้า กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย พูดจาไพเราะ กล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็น เรียนหนังสือเก่ง เป็นหัวหน้าห้องที่ขยันขันแข็ง ใครๆที่รู้จักชามาก็อยากให้ลูกหลานของตนเป็นอย่างชามา วันนี้อีกเช่นกัน ชามาได้ทำให้เพื่อนๆและคุณครูชมความคิดอันชาญฉลาด ขณะประชุมเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ชามาคิดว่าเราเอาขยะมาขายกันเดือนละครั้ง เก็บเงินไว้ พอปลายปีเรานำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมคะ เพื่อนๆหลายคนพยักหน้า ส่งเสียงฮือฮาเห็นด้วย แต่เพื่อนบางคนทำหน้ารังเกียจ เมื่อได้ยินชามาพูดถึงขยะ คงนึกถึงเศษอาหาร เปลือกกล้วย ถุงก๋วยเตี๋ยวกระมัง แล้วใครจะซื้อขยะพวกนี้ แค่คิดก็อยากล้างมือแล้ว ชามาพอจะเดาสีหน้าเพื่อนออก ไม่ใช่ เราหมายถึงขยะแห้งที่นำมารีไซเคิล พวกกระดาษ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋องน้ำอัดลมไง เพื่อนเหล่านั้นถอนใจ เฮ้อ โล่งอกไปที ไม่งั้นคงต้องขอลา ครูสุมนาช่วยสรุปความคิดของนักเรียนเป็นข้อตกลงร่วมกันว่า ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน ทุกคนจะนำขยะมาจากบ้าน ชามาและเพื่อนๆอีกกลุ่มรับอาสาดูแลการแยกประเภทขยะ ครูสุมนาติดต่อร้านรับซื้อของเก่าให้เข้ามาซื้อตั้งแต่เช้าก่อนโรงเรียนเข้า เพื่อเด็กๆจะได้มีส่วนร่วมและเข้าใจระบบซื้อขาย กิจกรรมนี้เริ่มต้นด้วยดี เด็กๆทั้งห้องร่วมมือกันเต็มที่ เพื่อนๆห้องอื่นเมื่อทราบเรื่องก็นำขยะมาร่วมด้วย พ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยทั้งหลายสนุกสนานเฮฮา ชามาอีกนั่นแหละที่คอยจดบันทึกน้ำหนักของขยะแต่ละประเภท โดยมีเพื่อนเป็นผู้ช่วย เพื่อความถูกต้องในการคิดเงิน เรื่องนี้คงจะผ่านไปด้วยดี ถ้าชามาไม่ไปที่ร้านขายหนังสือในศูนย์การค้า แล้วบังเอิญเดินผ่านหน้าร้านตุ๊กตายี่ห้อดัง อะไรนั่น ตุ๊กตาแสนสวยราคาพันกว่าบาท ลดราคาเหลือ200 บาท หมดเขตสิ้นเดือนนี้ ชามาใจเต้นตึกตัก อยากได้เหลือเกิน แม่ขาซื้อตุ๊กตาตัวนั้นให้ลูกได้ไหมคะ แม่มองหน้าชามา ตุ๊กตาตัวนั้นเป็นความจำเป็นของลูกหรือเปล่า ที่บ้านก็มีอยู่หลายตัว แม่เพิ่งจ่ายเงินซื้อหนังสือที่เป็นของจำเป็นให้ลูกไปแล้ว ถ้าลูกคิดว่าจำเป็นและอยากได้ ก็เก็บเงินซื้อเองดีไหมลูก ชามาได้แต่มองตุ๊กตาด้วยตาละห้อย อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้ว ชามาจะไปหาเงินที่ไหน จะทำอย่างไรดี อยากได้เหลือเกิน แล้ววันศุกร์ก็เวียนมาอีก เมื่อคิดเงินค่าขายขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูสุมนาส่งกล่องเงินให้ชามาถือไปห้องก่อน เพราะครูสุมนาจะต้องแวะที่ห้องพยาบาล เพื่อดูอาการป่วยของนักเรียนคนหนึ่ง ขณะรับกล่องเงินจากครูสุมนา ความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามา ถ้าเราเอาเงินในกล่องไปแค่200 คงไม่มีใครรู้ เราเป็นคนคิดเรื่องนี้เอง ขยะเราก็เอามา ถ้าหยิบไปเสียบ้าง ก็คงไม่มีใครว่า แล้วอีกความคิดก็ตามมาติดๆ ทำไม่ได้ ถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็โกงชัดๆ โกงเงินส่วนรวมไปเป็นของตัว น่าอาย ขายหน้า ถ้าใครรู้เข้าคงไม่มีใครอยากคบ ความคิดดีและความคิดชั่ว ความคิดทั้งสองผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ตลอดทางที่ชามาเดินกลับห้อง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชามาตัดสินใจได้เด็ดขาด ชามาสะดุดก้อนหินหกล้มลงข้างพุ่มเข็มกอใหญ่ กล่องเงินหกกระจาย มีก้อนอิฐอยู่ใต้พุ่มเข็ม ชามาหยิบเงิน200 บาทสอดไว้ใต้ก้อนอิฐอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์พากันตกใจ รีบวิ่งเข้ามาช่วยชามา ช่วยเก็บเงินใส่กล่อง ไม่มีใครสนใจก้อนอิฐก้อนนั้นเลย เมื่อครูสุมนากลับมาที่ห้อง เพื่อนๆรีบรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น ครูสุมนาไม่ได้สนใจเงินในกล่องเลย แต่กลับเป็นห่วงว่าชามาจะเจ็บตรงไหน ขวัญเอ้ยขวัญมา ดีแล้วที่ไม่เจ็บตรงไหน คนดีเทวดาคุ้มครองอยู่แล้ว คำพูดของครูสุมนาทำให้ชามานิ่งอึ้ง เทวดาคุ้มครองคนขี้โกงอย่างชามาด้วยหรือ ชามาได้เงินซื้อตุ๊กตาแล้ว แต่ทำไมไม่มีความสุขเลย มันร้อนอยู่ในใจ คนขี้โกง คนขี้โกง น่าอาย เป็นหัวหน้าเสียเปล่า กลับยักยอกเงินส่วนรวม เสียงนั้นดังก้องอยู่ในสมอง ชามาผุดลุกผุดนั่ง กระวนกระวาย แม้แต่น้ำสักอึกก็กลืนไม่ลง โน่น ชิชากำลังคุยกัน ได้ยินเสียงแว่วๆ โกงโกง เขาเห็นเราทำใช่ไหม เพราะเมื่อเช้าณิชาเดินตามหลังเรามา อ้าว ทำไมทัศนะชี้มือมาทางเรา กลุ่มนั้นก็เห็นใช่ไหมว่าเราทำอะไร เขาต้องนินทาเราแน่ๆ ถ้าชามาได้เข้าไปฟังเพื่อนๆคุย ก็จะรู้ว่าไม่มีใครรู้เห็นเลยว่าชามาทำอะไร พวกเพื่อนๆกำลังคุยถึงละครเรื่องโปรด ดารายอดนิยม บางกลุ่มคุยเรื่องชามาก็จริง แต่เป็นความห่วงใย หัวหน้าที่ดีอย่างชามาเป็นขวัญใจของเพื่อนทุกคน ชามาสำนึกได้เมื่อนึกถึงคำพูดของยาย ความชั่วทำง่ายนะลูก เพียงแค่คิดจะทำ ก็มีสิ่งรอบตัวมาช่วยให้ทำความชั่วได้สำเร็จ แต่ความดีนี่ทำยาก มันจะมีอุปสรรคมาขัดขวางตลอด ทำให้เราล้มเลิกได้ง่ายๆ แต่ถ้าทำได้แล้ว เราก็จะรักษาความเป็นคนดีไว้ได้ จริงอย่างที่ยายพูด จากเหตุการณ์เมื่อเช้าจนถึงบัดนี้ ยังไม่ทันข้ามวัน ชามาหาความสุขไม่ได้เลย เงินไม่บริสุทธิ์อย่างนี้ นำมาแต่ความทุกข์ โกงเงินคนอื่นแต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าโกง มันจะเป็นไปได้อย่างไร ความลับไม่มีในโลกอยู่แล้ว ชามาปิดตาแน่น ไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์ที่จะตามมา เป็นเด็กโกงเงินเล็กน้อย ยังทุกข์มากขนาดนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ทุจริต จะทุกข์ทรมานขนาดไหน แล้วชามาจะทรมานตัวเองไปทำไม ใช่ ชามาจะทรมานตัวเองไปทำไม โชคดีเหลือเกินที่ชามาคิดได้ทัน ก่อนที่จะทำผิดไปมากกว่านี้ เย็นนี้ชามาจะขอกลับบ้านช้าหน่อย ไปแวะที่พุ่มเข็ม แล้วกลับมาสารภาพกับครูสุมนา กล้าทำแล้วต้องกล้ารับผิดสิ ชามา จบแล้วนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจกลับไปอ่านซ้ำ อาจจะมีตกหล่นบ้าง ผิดบ้าง พยายามอ่านซ้ำหลายๆรอบ และก็ทำความเข้าใจนะคะ นักเรียนจะเก่งขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ